สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมโอ้เมสซี่ครับอยู่ดีๆงานก็งอกนะครับโดนด่าเฉยเลยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่เมสซี่ทั้งๆที่เมสซี่ก็ไม่ได้อยู่บนรถคันนั้นด้วยซ้ำนะครับคาร์ลตันโคครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะก็ได้ออกมาด่าลีโอเนลเมสซี่ครับกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาว่าเห็นแก่ตัวครับที่ไม่ยอมออกมาพูดอะไรเลยจากกรณีที่เอนโซ เฟอร์นันเดสร้องเพลงเหยียดเชื้อชาติฝรั่งเศสครับมิดฟิลด์จากเชลซีครับร้องเพลงฉลองแชมป์โกปาอเมริกาบนรถบัสของทีมครับโดยมีเนื้อหาเหยียดฝรั่งเศสครับกลายเป็นกระแสแรงจนเจ้าตัวนั้นต้องออกมาขอโทษขอโพยกันยกใหญ่เลยครับแต่ดูทรงแล้วครับมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่แกทำมันหนักหนาสากรรจริงๆครับสำหรับคนที่ได้ยินแล้วก็สำหรับคนที่โดนเหยียดนะโดยเฉพาะนักฟุตบอลทีมชาติฝรั่งเศสนะครับแม้จะมีรายงานว่าเมสซี่เนี่ยไม่ได้อยู่บนรถบัสในขณะที่มีการร้องเพลงดังกล่าวแต่ทางข่าวด้านโคครับชี้ว่าการที่ดาวดังอย่างเมสซี่เนี่ยเงียบเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวมากๆนะครับผมเอาตรงๆเลยนะครับสำหรับผมนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะบางทีเขาเงียบเนี่ยมันดีแล้วครับเพราะว่าถ้าขืนเขาออกมาพูดอีกเหมือนกับว่าเอาน้ำมันไปราดในกองเพลิงครับผู้สื่อข่าวเนี่ยอาจจะเอาไปเล่นต่อยาวได้อีกเรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้นะครับเราไม่ได้รู้อะไรกับเขาครับบางทีครับเขาอาจจะไปคุยอาจจะไปตักเตือนอาจจะไปแนะนำอาจจะไปพูดคุยสั่งสอนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นไปได้ครับระดับอย่างเมสซี่เนี่ยโอ้โหพี่ใหญ่ในทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วเขาไม่นิ่งเฉยเองแน่นอนครับผมแต่สิ่งที่เขาทำเราอาจไม่รู้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่าด่วนตัดสินอย่าด่าใครแบบนี้มันไม่ดีครับข่าวด้านโขนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ